안녕 ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cherry and ครีม นะคะ วันนี้ก็จะเป็น EP 2 นะคะของ Notion ของเรานะ ใครยังไม่ดู EP 1 นะคะ ไปดูได้นะคะ จะเป็น Notion tour นะคะ ใครอยากแบบว่าดูว่า Notion ของเราเป็นยังไงตกแต่งยังไงแบบละเอียดเต็มๆนะ ก็ไปดูที่ EP 1 นะคะ ส่วน EP นี้นะ เราจะมาทำ Notion Setup หรือว่า mini tutorial ให้ทุกคนนะคะว่าเราใช้ฟีเจอร์อะไรยังไงแล้วมันทำยังไงนะ ก่อนอื่นเลย Notion คืออะไร Notion นะคะเป็นทั้งแอปแล้วก็เว็บไซต์นะ สามารถใช้ได้ทั้งฝั่ง Android iOS แล้วก็โหลดได้แบบทั้งโน้ตบุ๊กทั้งโทรศัพท์ iPad อะไรอย่างนี้นะคะ เอาไว้จัดตารางชีวิตแล้วก็วางแผนการคือได้ทุกด้านในชีวิตของเราแล้วแต่ว่าทุกคนจะจัดสรรแบบไหนนะ นอกจากนี้ทุกคนก็ยังสามารถทำงานร่วมกับทีมหรือว่าองค์กรของตัวเองได้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นในด้านการทำงานธุรกิจเนอะแต่สำหรับเรานะคะเราใช้แบบด้านชีวิตส่วนตัวนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะสามารถใช้งานได้ฟรีนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์เว็บไซต์ไว้ให้ใต้ล่างนะคะ ในเมื่อทุกคนรู้แล้วนะคะว่า Notion คืออะไร เราก็จะมาเริ่มดูกันเลยเนาะ เข้าเว็บไซต์แล้วก็ล็อกอินก่อนนะคะ เข้ามาก็จะเจอเป็นหน้านี้นะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้าใหม่นะ มันจะเจอเป็นหน้านี้แทนนะแบบ เป็นหน้าที่เขาให้เกี่ยวกับ template ของเขามาแล้วนะคะ ก็คือถ้าสมมติว่าใครยังไม่มีไอเดียอะไรหรือว่ายังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นแบบไหนก็สามารถใช้ template ของเขาได้เลยนะ หรือว่าจะมากดตรงนี้ก็ได้ค่ะ ก็จะเป็น template แบบเต็มๆ ก็ให้ทุกคนลองเลือกดูนะว่าอยากได้ template แบบไหน อย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการเงินของเราเนาะ หรือว่าอันนี้ก็จะเป็นคอร์ส syllabus ใครที่เป็นนักเรียนนักศึกษาก็สามารถใช้ template อันนี้ได้เลยนะคะ นี่ ให้ทุกคนลองไปเล่นดูนะ จริงๆ แอปเนี้ยก็คือฟีเจอร์หรือว่าแบบลูกเล่นนะเยอะมากทุกคน อันดับแรกนะคะ เราจะมาพูดถึง The Basic กันก่อนเนาะ ก็ให้คลิก New Page ตรงนี้นะ ถ้าใครอยากจะสร้างเพจใหม่นะคะ เข้ามาตรงนี้แล้วก็ใส่ชื่อ ก็ทุกคนสามารถเลือก template ของเขาตรงนี้ได้เลย หรือว่าใส่เป็นตารางเป็น list เป็นปฏิทินแกลเลอรี่ตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็น add icon นะ กดเข้าไปค่ะ ก็คือสามารถใส่อีโมจิได้เลย ก็ให้ทุกคนเลือกจากตรงนี้ หรือว่าใครอยากเอารูปมาใส่ก็ได้นะคะ ก็คือโหลดรูปเข้ามาแล้วก็ choose an image หรือว่าทุกคนจะ copy link มาใส่ก็ได้นะ ถ้าใครอยากหาไอคอนน่ารักน่ารักเพิ่มเติมนะคะ ก็มาที่เว็บนี้ได้เลย เดี๋ยวเราใส่ลิงก์ไว้ให้ข้างล่างเหมือนเดิมนะ กดเข้ามานะคะ ก็จะมีไอคอนให้เราเลือกเต็มเลยนะ ก็ให้ทุกคนดูสมมติว่าเราอยากได้อันนี้นะคะ แล้วก็กด copy ตรงนี้ กลับไปที่หน้าเดิมนะคะ แล้วก็วางลิงก์ submit มันก็จะขึ้นมาให้แล้วนะ แล้วก็ใครอยาก add cover เหมือนเป็นแบบฉากหลังนะคะ ก็กดตรงนี้ change cover นะคะ อันนี้ก็คือแบบเป็นปกหลังที่ในแอปนี้ให้แล้วนะ ใครไม่อยากไปหาข้างนอกเพิ่มก็เลือกเอาได้เลย ใครอยากอัปโหลดเป็นรูปก็เหมือนเดิมมาตรงนี้นะคะ ใส่ลิงก์ก็ตรงนี้ แล้วก็กด submit ใครอยากแบบว่า reposition ก็มากดตรงนี้นะคะ แล้วก็ลากนิ้วขึ้นลงขึ้นลง แล้วก็จะหาแบบว่ามุมที่เราชอบ แล้วก็กด save position ตรงนี้ได้เลย ต่อมานะคะ ก็คือทุกคนจะเห็นจุด 3 จุดข้างบนตรงนี้ใช่ไหม ให้กดนะ แล้วก็เราจะสามารถเลือกเป็นฟอนต์ได้นะคะ อันนี้เป็น default อันนี้เป็น serif เป็น mono ก็แล้วแต่ว่าทุกคนอยากจะเลือกอะไร ส่วนใหญ่เราจะเลือกserif แล้วก็กด full width ตรงนี้นะคะ มันจะได้เป็นหน้าใหญ่ๆ กว้างๆเนาะ เวลาจะทำอะไรก็จะได้เห็นง่าย ๆนะคะ เวลาเราจะเพิ่มอะไรก็ตามนะคะ ให้มา กดบวกตรงนี้นะคะ กดบวกตรงนี้ หรือถ้าในคอมก็ให้ใส่เครื่องหมายทับลงไป นี่ทุกคนสามารถไปเลือกเล่นดูได้เลยนะคะ ว่าอยากจะเพิ่มอะไร เราสามารถเพิ่มได้ทั้งรูปตรงนี้นะคะ เป็นเว็บ bookmark เพิ่มวิดีโอ เพิ่ม audio หรือว่าโค้ดเพิ่มไฟล์อะไรได้หมดเลยนะคะ สมมติว่าเราจะเพิ่มรูปใช่ไหม แล้วก็กด แล้วก็ choose an image หรือว่า embed link copy link มาใส่ก็ได้นะคะ เราไม่เอานะคะ แล้วก็มาคลิกที่จุด 6 จุดตรงนี้ แล้วก็ delete ได้เลย โอเค สมมติว่าเราจะใส่เป็น text นะคะ ใส่คำว่า hello ลงไป แล้วถ้าทุกคนอยากจะเปลี่ยนอันนี้นะ เราอยากแบบ เราใส่เป็น text ไปแล้วใช่ไหมคะ แต่เผอิญว่าแบบเราอยากทำให้มันเป็นหัวข้อหรือว่าอย่างอื่นนะ แล้วก็มาที่ตรงนี้ค่ะ turn into นะ แล้วก็จะใส่เป็นอะไร เปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้นะคะ อย่างเช่นเราจะเปลี่ยนเป็น heading 1 ใช่ไหม จาก text เมื่อกี้มันก็จะกลายเป็นหัวข้อ heading ใหญ่ๆ แบบนี้แล้วนะคะ แล้วก็ เวลาย้ายนะ ก็ให้คลิกจุด 6 จุดเหมือนเดิม แล้วก็ย้ายไปย้ายมาย้ายไปย้ายมาได้เลยนะคะ ตามใจชอบเลย เดี๋ยวเราจะใส่อันให้ดู เป็น text คำว่า good morning แล้วกัน โอเค สมมติว่าเราอยากย้าย good morning มาข้างหน้าตรงนี้นะ มาข้างบนนะคะ แล้วก็ดูเส้นสีฟ้านะ ถ้าเส้นสีฟ้าอยู่ข้างบน มันก็จะย้ายมาข้างบน ถ้าเส้นสีฟ้าอยู่ข้างล่าง มันก็จะอยู่มาข้างล่างนะคะ ทุกคนสามารถทำเป็นคอลัมน์ได้ด้วยนะ ก็คือ ลากมาไว้ฝั่งขวาสุดนะคะ ให้มันขึ้นเป็นสีฟ้าเส้นตรงๆแบบนี้นะ ก็กดปล่อยค่ะ เทคนิคนี้ก็คือสามารถใช้ได้กับทุกอย่างเลยนะคะ ที่ทุกคนอยากจะย้าย ย้ายไปไหนย้ายมาไหนก็ให้ใช้จุด 6 จุดนี้นะคะ ต่อมานะคะ ถ้าใครอยากทำฟอนต์ เดี๋ยวให้ดูอันนี้ก่อน อย่างเช่นตัวเมื่อกี้ใช่ไหม เราย้ายมานะคะเราก็จะทำเป็น3คอลัมน์แบบนี้นะคะ ทุกคนก็สามารถกำหนดความกว้างของคอลัมน์ได้จากเส้นสีเทายาวๆตรงนี้นะ ก็คือเลื่อนไปเลื่อนมาได้เลย ของเราเราก็จะทำให้คอลัมน์กลางมันใหญ่นะคะ เราก็เลยเลื่อนให้มันเป็นแบบนี้ แล้วก็ทุกคนจะเห็นฟอนต์ตรงนี้ใช่ไหมคะ มันทำยังไงก็คือ ให้ทุกคนกดคลุมคำนะคะ แล้วก็กด Command Shift เสร็จแล้วกดตัว E ค่ะ มันก็จะเปลี่ยนเป็นแบบนี้ แล้วก็กด done หรือว่าทุกคนจะคลุมนะคะ อย่างนี้ แล้วก็มากดตรงสัญลักษณ์ตัว root x ตรงนี้ กด done ก็จะได้แล้ว เป็นฟอนต์แบบนี้นะคะ แต่ข้อเสียก็คือทุกคนต้องนั่งทำทีละคำนะ ต้องนั่งคลุมทีละคำนะคะ ไม่งั้นมันจะแบบเพี้ยนไปหมดเลยนะคะ ต่อมาไฮไลท์คำยังไง ให้มันไปสุดตรงคอลัมน์หนึ่งเลยนะคะ อย่างเช่นคำว่า hello ใช่ไหม แล้วก็กดตรง 6 จุดเหมือนเดิม มาตรง color ตรงนี้ค่ะ ทุกคนสามารถเปลี่ยนสีฟอนต์หรือว่าทำเป็นพื้นหลังได้ สมมติว่าเราจะพื้นหลังสีฟ้า มันก็จะคลุมเป็นแบบนี้นะคะ แต่ถ้าใครอยากไฮไลท์แค่คำว่า hello อ่ะทุกคน อันนี้เดี๋ยวเรา undo ก่อนนะคะ ถ้าใครจะ undo ก็กดจุด 3 จุดข้างบน แล้วก็คลิก undo ตรงนี้ โอเค ถ้าทุกคนอยากจะไฮไลท์แค่คำว่า hello นะคะ ก็ให้กดคลุม hello แล้วก็กดตัว A ใหญ่ ๆ ตรงนี้ แล้วก็เปลี่ยนสีฟอนต์เปลี่ยนพื้นหลังได้เหมือนเดิม เห็นไหม มันก็จะคลุมแค่คำว่า hello แล้วนะคะ แล้วก็มีคีย์ลัดอีกอันหนึ่งนะคะ ก็คือถ้าสมมติว่า ใครอยากจะให้มันแบบไฮไลท์สีเดียวกับเมื่อกี้ใช่ไหมสีส้ม แล้วเราขี้เกียจกดหลายต่อนะคะ แล้วก็แค่กดจุด 6 จุด แล้วก็กด Command Shift พร้อมกันเสร็จแล้วกดตัว H เห็นไหมมันก็จะมาเป็นสีส้มไฮไลท์สีส้มแล้วนะคะ แอปนี้นะคะมีคีย์ลัดอีกเยอะมากเลยนะ ก็ทุกคนสามารถไปเข้าแอป Notion แล้วก็หาคำว่าตั้งค่าได้นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะ เผื่อทุกคนอยากจะดูวิธีการใช้งานที่ละเอียดละเอียดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ YouTube ให้ข้างล่างนะ จะเป็นลิงก์ที่เราไว้ดูเหมือนกัน แบบเราขอยกเครดิตให้กับคนที่ทำคลิป YouTube เหล่านั้นนะคะ เพราะว่าเขาสอนดีมาก โอเค basic อันสุดท้ายก็คือการสร้างพวกตารางหรือว่าแกลเลอรี่อย่างเงี้ย กดทับแล้วก็เลื่อนลงมานะคะ ก็จะมีนี่มีตารางมีบอร์ด มีแกลเลอรี่ list เป็นปฏิทินไทม์ไลน์นะคะ ได้หมดเลย สมมติว่าทุกคนจะเลือกตารางก็กดตรงนี้ พิมพ์ชื่อ แล้วก็ใส่ตัวนี้สามารถแก้ได้หมดเลยนะคะ แก้ชื่อตรงนี้ก็ได้ แล้วก็ตัวนี้ก็จะแก้ได้ว่าจะให้ตัวนี้เป็นวันที่เป็นไฟล์เป็น checkbox ถ้าเป็น checkbox ก็จะเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็ถ้าเป็น select นะคะ ก็คือสามารถเลือกได้อันเดียวนะคะ อันนี้ก็จะมีประโยชน์ สมมุติว่าทุกคนจะเอาไปใช้ในการทำตารางการบ้านใช่ไหม เราก็จะมาเลือกว่าเสร็จแล้ว ก็ให้ทุกคนพิมพ์คำที่อยากจะใส่ค่ะ เสร็จแล้วกด มันก็จะ create มาให้แล้วเห็นไหมคะทุกคน ถ้าใครอยากเปลี่ยนสีก็เข้ามาตรงจุด 3 จุดตรงนี้ แล้วก็เปลี่ยนสีได้เลย เป็นสีส้ม ใครอยากจะเพิ่มนะคะ ก็อย่างเช่น ยังไม่ทำ ยังไม่ทำ นี่มันก็จะมีให้สองตัวเลือกแบบนี้นะคะ อย่างตัวนี้ก็จะเป็นตาราง My Body Size นะคะ ถ้าเราอยากจะดูแค่ส่วนของสะโพกเราก็มากดตรงนี้ เราก็จะเห็นแค่สะโพกที่เราใส่ไว้ในตารางนะคะ ทำยังไงนะ ก็กด add a view ใช่ไหมคะ แล้วแต่ว่าทุกคนอยากจะ add ยังไง ถ้าจะทำแบบนี้ก็ add a view เลือก table แล้วก็ใส่ชื่อเข้าไปนะคะ เสร็จแล้วมากดตรง 3 จุดตรงนี้ กดตรงฟิลเตอร์ตรงนี้นะคะ ก็ให้ทุกคนดูนะคะว่าอยากจะเห็นอะไรนะ ของเราเราใส่สะโพกไว้ตรงส่วนของ part ตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็อันนี้ is hips อย่างนี้นะคะ มันก็จะขึ้นมาให้แค่ hips ตรงนี้ที่เราใส่ไว้ ต่อมามาดูฟีเจอร์หรือว่าลูกเล่นที่เราใช้กันนะ จะไม่ใช่basic แล้วนะคะ ก็จะเป็นอย่างเช่นตัวอีโมจิตรงนี้นะ เป็นเว็บที่ชื่อว่า Emoticon Central นะคะ เดี๋ยวเราแปะไว้ให้เหมือนเดิม ก็แค่ไปดูว่าเราชอบตัวไหนแล้วก็ก๊อปมาวางได้เลย ต่อมาก็จะเป็น widget ที่เราใช้นะ นี่ถ้าทุกคนเห็นก็จะมี3 widget ตรงนี้ใช่ไหม จะเป็น widget นับถอยหลัง widget เขาดาวปีใหม่ แล้วก็จะเป็น widget เกี่ยวกับสภาพอากาศนะคะ ให้ทุกคนล็อกอินอีเมลเข้าไปก่อนนะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเลือกได้เลยว่าเราอยากได้แบบไหน นี่มีสภาพอากาศ มี Life Progress ปฏิทินเขาดาวได้หมดเลยนะคะ สมมติว่าเราจะทำอันนี้ Life Progress ก็กด Create ตรงนี้เราสามารถปรับได้หมดนะ เราอยากให้ week มันหายไป เราอยากให้ week มันกลับมา เราไม่อยากได้ตรง quarter ตรง life ก็ได้นะคะ แล้วก็เลือกสี เลื่อนลงมา ก็จะเลือกสีได้ อยากได้เป็นสีฟ้า แล้วก็สมมติว่าทุกคนพอใจแล้วก็มากดตรงนี้ค่ะ copy link แล้วก็กดวางค่ะ กดวาง แล้วก็มากด create embed นะคะ ตรงนี้ create embed นี่เห็นไหม ตาราง progress bar เมื่อกี้มันก็จะมาโผล่ตรงนี้เลย เราก็สามารถปรับได้อีกนะว่าเราอยากให้มันกว้างขยายอะไรยังไงนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นเรื่องการสร้าง template เป็นของตัวเอง อย่างเช่นตรงนี้นะคะ เราสร้าง template ของตัวเองใน Planner นะคะ ทุกคนจะเห็นว่ามันจะเป็น week แบบนี้ใช่ไหม ก็คือ template ที่เราสร้างไว้แล้ว เวลาที่จบ week หนึ่งเราก็แค่กดบวกตรงนี้นะคะ นี่เห็นไหม มันก็จะขึ้นมาให้แล้ว วิธีทำนะคะให้กดแล้วก็เขียนว่า template นี่ template button ตรงนี้ ใส่ชื่อไปนะคะ ว่าเราอยากจะให้มันชื่อว่าอะไร ถ้าทุกคนอยากจะสร้างคอลัมน์แบบนี้นะคะ ทุกคนต้องสร้างเพจข้างนอกก่อนนะ กดสร้างเพจตรงนี้นะ แล้วก็เลื่อนเลื่อนมันออกมาข้างนอกกรอบนะ กดเข้าไปใส่ชื่อให้เรียบร้อย แล้วก็ทำสมมติว่าเราจะทำเป็น weekly ใช่ไหม แล้วก็ทำ Monday ก็ทำเป็นคอลัมน์2คอลัมน์อย่างนี้นะคะ add to do list เข้าไป add to do list กลับมาที่หน้า planner หน้าเดิมนะคะ เลื่อนลงมากดแก้ไขตรงนี้ก่อนนะ โอเค เอาหน้าเมื่อกี้ที่เราเพิ่งสร้างนะคะ กด 6 จุด แล้วก็เอามาใส่ตรงนี้ ลบตรงนี้ออกเพราะเราไม่ต้องการแล้วนะ กด 6 จุดตรงนี้ แล้วก็คลิกตรง turn into text นะคะ turn into text เห็นไหมมันก็จะมาเป็นคอลัมน์แบบนี้แล้วนะคะ กดปิดไป สมมติว่าเราอยากจะให้มันขึ้นมานี่มันก็จะขึ้นมาแล้วแบบนี้ ทุกคนก็ไม่ต้องสร้างทุกครั้งที่แบบอาทิตย์ใหม่มันขึ้นนะคะ ก็แค่มี template ครั้งเดียวแล้วก็จบเลยนะ โอเค แล้วก็ตรงนี้จะเป็น archive ใช่ไหม เดี๋ยวเราจะสอนวิธีการสร้าง archive นะคะ ก็คือทำเพจนะ สร้างเพจแล้วก็แค่ให้ตั้งชื่อว่า archive เฉยๆนะคะ สมมติว่าอาทิตย์หนึ่งมันหมดแล้วใช่ไหม เราก็จะเปลี่ยนตรงนี้นะคะ จะเปลี่ยนไอ้ตรงหัวข้อ week turn into toggle list นะ แล้วก็กด copy ทุกอย่างที่เราต้องการ แล้วก็กดจุด 6 จุดตรงนี้ ลากมันเข้ามาใน toggle list เห็นไหมคะทุก แล้วก็ปิดตรงนี้นะคะ เอา toggle list ลากเข้ามาใน archive นี่ week 3 ที่เพิ่งจบไปนะคะ มันก็จะมาอยู่ใน archive ของเราแล้ว ก็คือเราสามารถมาดูแบบย้อนหลังแต่ละ week แต่ละ week ได้เลย โดยที่มันจะไม่รกนะคะ ก็คือเราอยากดู week 3 เป็น specific ใช่ไหม ก็มากดตรงนี้ แล้วก็จะเห็นว่า week 3 วันจันทร์วันอังคารวันพุธเราทำอะไรยังไงบ้างนะคะ ต่อมาเราจะมาสอนสร้าง template ที่มันอยู่ในตารางนะคะ เมื่อกี้ก็จะเป็นแบบเหมือน template ที่มันอยู่ข้างนอกอะเนาะ template ในตารางมันจะใช้ยังไงนะคะ ก็คือเราจะใช้กับแบบอย่างนี้นะ ก็คือสร้างตารางขึ้นมาก่อน แล้วก็กด new ตรงนี้นะคะ กด new template นะ เช่นนะคะ template ที่เราสร้างนะ เมื่อกี้เราก็จะเป็นแบบว่าใส่ความรู้สึกตรงนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นตารางว่าเราสร้างหน้าใหม่ตรงนี้นะคะ แล้วเรากดเข้าไป กดนี่ template ตรงนี้ที่เราเพิ่งสร้างไว้นะคะ มันก็จะขึ้นมาให้เลย เราไม่ต้องมานั่งสร้างตารางใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ สมมุติว่าทุกคนอยากจะแบบ edit นะคะ ต้องกดจุด3จุดแล้วกดคำว่า edit ก่อนนะ ไม่งั้นสิ่งที่เราแบบว่าใส่ลงไปใหม่อะมันจะไม่บันทึกให้นะคะ สุดท้ายแล้วนะ ก็คือลิงก์ตารางกับปฏิทินยังไง อย่างเช่นตรงนี้นะคะ ทุกคนจะเห็นไหมว่าตารางนี้มันจะขึ้นขีดตรงนี้ใช่ไหม ก็คืออันดับแรกนะคะ ให้เราสร้างเพจใหม่ขึ้นมาก่อน อย่างเช่นของเราเป็น Page change ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็สร้างตารางนะคะ สร้างตารางขึ้นมา เสร็จแล้วกดกลับมาหน้าเดิมนะ กดคำว่า create link database ตรงนี้ create link database ให้กดเข้าไป แล้วก็ใส่ชื่อของหน้าหรือว่าตารางที่เราอยากจะลิงก์ไปนะคะ อย่างเช่นของเราก็จะเป็นตาราง change เมื่อกี้ใช่ไหม ก็ให้หาว่า change นี่นะคะ มันก็จะขึ้นมาให้เป็นอย่างนี้แล้วนะทุกคนเห็นไหม แล้วก็จะมีลูกศรบวกตรงนี้แสดงว่าเราทำถูกแล้วนะคะ ก็คือเราลิงก์ตารางนี้ไว้กับไอ้หน้าเมื่อกี้แล้วนะ ก็ให้กด add a view ตรงนี้นะคะ แล้วก็กด calendar นี่มันก็จะขึ้นมาแล้ว เห็นไหม ก็จะมีฮูลาฮูปเดินชันของเราเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ใครอยากจะแก้ตรงไหนก็มากดที่จุด 3 จุดตรงนี้ กดคำว่า properties นะคะ อยากจะให้คำว่า note มันขึ้นมา อยากจะให้ date มันขึ้นมาก็ได้หมดเลยนะ add เข้าไปเพิ่มก็ได้ ก็คือมันมีลูกเล่นเยอะมากๆนะคะ อยากให้ทุกคนลองดูนะ เนี่ย ลูกเล่นอะไรมันเยอะมากๆ ถ้าใครไม่อยากเอาเป็น calendar view ก็สามารถ add view เพิ่มเป็นแบบ list ก็ได้นะคะ มันก็จะขึ้นมาเป็นอย่างนี้ แล้วก็กด property ได้เหมือนเดิม อยากจะให้อะไรมันขึ้นมา เราอยากจะให้โน้ตมันขึ้นมา นี่โน้ตมันก็จะขึ้นมาแล้วว่า week 8 week 9นะคะ ไม่ต้องการก็แค่กดจุด 6 จุด แล้วก็กด delete ตรงนี้ มันก็จะหายไป อันนี้ก็จะเป็นวิธีการลิงก์ปฏิทินกับตารางนะคะ แล้วก็จะมีอีกอันนึงก็คือทำตารางเพื่อจะดูแค่สิ่งที่มาถึงนะคะ อย่างเช่นเราใช้วิธีนี้นะ ตรงนี้ ทุกคนจะเห็น assignment แล้วก็จะมีลูกศรใช่ไหม ก็คือเราลิงก์ไปหน้า assignment นะคะ ถ้าทุกคนกดหน้า assignment มันก็จะมีงานทุกอย่างของเรานะคะ อยู่ในหน้านี้ ลิงก์มาแล้วก็กดตรงนี้ค่ะทุกคน add view นะคะ กดคำว่า add view แล้วก็กดคำว่า table นะคะ นี่เราเดี๋ยวเราอันนี้ให้ดูนะ เราก็จะมากดฟิลเตอร์ตรงนี้ค่ะ ฟิลเตอร์นะ นี่ ให้ทุกคนทำแบบที่เราทำตรงนี้เลยนะคะ สิ่งที่เราจะมองเห็นได้จากตารางงานที่กำลังจะมาถึงตั้งแต่วันนี้จนถึงอีก1เดือนข้างหน้านะคะ โอเคค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับ Notion Setup แล้วก็ Mini Tutorial ที่เรามาสอนทุกคนในวันนี้ว่าเราใช้ฟีเจอร์อะไรบ้าง แล้วก็หลักการ basic พื้นฐานว่าจะใช้ Notion ยังไง ก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะคะ หรือถ้าใครมีคำถามข้อสงสัยอะไรนี้ก็ถามมาได้เลยนะ เราจะพยายามตอบนะคะ เพราะเราก็ไม่มั่นใจว่าเราอธิบายได้ทำให้ทุกคนแบบเข้าใจง่ายหรือเปล่านะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้แล้วก็ได้ความรู้จากคลิปนี้ไปนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ช่องเราด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย